จัดบ้านยังไงให้ฉลาด โอ้โห นี่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเทคนิคในการจัดบ้านให้ฉลาดเนี่ยมันมีด้วยเหรอ เกี่ยวอะไรบ้านฉลาดได้ยังไงอ่าผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าผมเคยอ่านหนังสือของเอ่อนักจัดบ้านนะครับเขาบอกว่ามันก็มีหลายเล่มนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการจัดบ้านคือการสร้างสภาพแวดล้อมนะฮะการสร้างเมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้สมองเราเนี่ยเอ่อเลือกจำในสิ่งที่มันมันมีประโยชน์หรือว่ามันเป็นสิ่งที่จำจำเป็นต้องจำเท่านั้นเองคือเพราะสมองเนี่ยมันไม่สนใจแหละครับว่ามันจะต้องจำเรื่องอะไรบ้างนะฮะสมมุติง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดบนโต๊ะกินข้าวของเราเนี่ยเรามีของแบบเต็มไปหมดเลยนะฮะสมมุติว่าเรามีโต๊ะกินข้าวขนาดสักหนึ่งเมตรคูณสองเมตรเนี่ยแล้วเรามีของเต็มโต๊ะไปหมดเลยผมถามคุณง่ายๆว่าคุณเดินเข้าไปเนี่ยกลับบ้านมาปุ๊บเดินเข้าบนโต๊ะอาหารเนี่ยคุณจำของบนโต๊ะได้หมดไหมสมมติว่ามีแบบ สามสิบสี่สิบ อย่างเลยนะมีแจกันถุงขนมมี ช้อนชงกาแฟโอ้โหสารพัดอะลองนึกภาพดูนะคุณจำได้หมดไหมแน่นอนคุณจำไม่ได้หมดแต่สมองเองเนี่ยมันพยายามที่จะจำพอมันพยายามที่จะจำเพราะว่าเวลาตาตาเราเห็นเข้าไปปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วเวลาเราสแกนมันเหมือนเครื่องสแกนเนี่ยมันก็พยายาม memory memory จนกระทั่งมันเต็มนะฮะมันเต็มปุ๊บพอมันเกินกว่าที่มันจะจำได้มันก็คือจำไม่ได้แต่คุณคิดง่ายๆครับว่าถ้าเกิดบนโต๊ะกินข้าวของคุณเนี่ย มีแจกันอยู่หนึ่งใบนะฮะแล้วก็มี prop วางอยู่อีกสักหนึ่งชิ้นสองชิ้นก็ได้สามชิ้นก็ได้แน่นอนยังไงซักคุณก็จำได้แล้วในสมองคุณเนี่ยมันก็จะมี memory เหลือที่จะไป คิดเรื่องอื่นๆนั่นเองอ่าอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณอยากจะจัดสภาพแวดล้อมบ้านเนี่ยให้อยู่บ้านแล้วเรารู้สึกฉลาดขึ้นเนี่ยฮะคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้สมองเนี่ยนะฮะจำคิด อย่าให้มันล้นก็คือว่า ของเนี่ยให้มันมีในสิ่งที่เราต้องใช้จริงๆนะฮะ จำให้ได้นะฮะของที่มีเนี่ยมีเท่าที่สมองมันจำได้แล้วคุณเชื่อไหมว่าการใช้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับนะฮะคุณสามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยตรงไหนเก็บอะไรไว้ตรงไหนวางอะไรไว้แล้วเวลาที่คนต้องการใช้งานคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาและนี่นะฮะคือสาเหตุทำให้สมองเนี่ยมันก็มีเวลาที่จะไปคิดถึงความก้าวหน้าและทำให้สมองเราเนี่ยฉลาดขึ้นนะครับ